สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการล่องใต้วันนี้นะคะ รายการที่มาพร้อมกับข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากคุณผู้ชมเหมือนเดิมและติดตามแลกกันได้ค่ะ ไม่ว่าอีเป็นทางทีวีดิจิตอลกดหมายเลขสิบเอ็ดและก็ทาง Facebook ไลฟ์กันนะ ที่ว่าเราไล่ให้ได้แลกันค่ะ ทางเพจของ NBT ภาคใต้นะคะ พันธุ์พือก็ช่วยเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้กันนะ แล้วก็วันนี้ค่ะทางรายการของเรามีเรื่องมาฝากนะคะ เป็นเรื่องผู้หญิงผู้หญิงอะไรพวกนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าแลงถึงเรื่องของความเป็นผู้หญิงแกร่งในสมัยนี้ต้องยอมรับเลยนะว่าผู้หญิงเราเนี่ยค่ะมีความแกร่งในไล่ๆด้านค่ะ ไปทำงานนอกบ้านโดยความเข้มแข็งนะลบมาถึงก็ต้องเป็นแม่บ้านใช่ไหมแล้วก็เป็นคุณแม่ที่ว่าต้องดูแลลูกเป็นอย่างดีค่ะ ควรค่าแก่การยกย่องมากๆเลยค่ะ และก็จะดียิ่งขึ้นนะถ้าว่าสตรีเหล่านี้ค่ะ ได้รับการดูแลได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อที่ว่าเขาจะได้นำองค์ความรู้ตรงนี้ละค่ะ ไปพัฒนาสังคมให้เข้มแข็งต่อไปนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้คุณผู้ชมคะเราจะมาแล่งกันถึงในเรื่องของโครงการสตรีต้นแบบในชุมชน ผู้ทำหน้าที่มารดาที่สมบูรณ์แบบประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ และก็แน่นอนวันนี้ค่ะ ผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเรานะคะนั่นก็คือนางสาวสุภัทราสุภาพค่ะ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีมาร่วมพูดคุยกับเราค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่รายการค่ะ เดี๋ยวข้อเปลี่ยนเป็นแร่งกลางสักนิดหนึ่งนะคุณผู้ชมนะ <laughs> อาจจะพูดใต้ไม่ถนัดไม่เป็นไรนะคะ เมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงในเรื่องของสตรีนะคะสำหรับโครงการสตรีต้นแบบในชุมชน ผู้ทำหน้าที่มารดาที่สมบูรณ์แบบประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แน่นอนว่าพอมีโครงการแบบนี้ค่ะ ทางเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีเราให้ความสำคัญในเรื่องของสตรีในด้านต่างๆยังไงบ้างคะท่านผอ
ค่ะ ขอบพระคุณนะคะที่ให้ความสนใจนะคะในฐานะที่เราเป็นผู้หญิงด้วยกันด้วยนะคะ
ค่ะ
แต่ขออนุญาตพูดก่อนนิดนึงว่าในพื้นที่ของเขตเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีนะคะ
ค่ะ
เรามีพื้นที่อยู่ หกสิบแปดจุดเก้าเจ็ด ตารางกิโลเมตรนะคะ
อืม
เรามีประชากรอยู่ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าคนนะคะ เราเป็นผู้หญิงซะ เจ็ดหมื่น แล้ว
โอ้
ที่เหลือก็เป็นผู้ชาย เรามีผู้ชายมาก เอ้ย เรามีผู้หญิงมากกว่านะคะ
มากกว่า
เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีค่ะ ก็ให้การส่งเสริมและสนับสนุนในเรื่องของบทบาทบทบาทสตรีนะคะ เป็นสำคัญเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ อืม
มีหลากหลายรูปแบบนะคะ อยากที่จะบอกกล่าวนะคะว่าเรานะคะมีในเรื่องของการส่งเสริมให้ผู้หญิงได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนานะคะ เป็นต้นว่าให้สตรีได้มีบทบาทในในส่วนของผู้บริหารท้องถิ่น
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคณะผู้บริหาร คณะผู้บริหารไม่ได้มีแต่นายกเทศมนตรีนะคะ
อาค่ะ
อ่า มันมีรองนายกเทศมนตรีมีที่ปรึกษาแล้วก็
อืม
มีเลขานุการนายกเทศมนตรีด้วยนะคะแล้วก็ท่านนายกก็ได้มอบ มอบตำแหน่งสำคัญสำคัญนะคะให้ผู้หญิงได้ครอบครองได้ทำด้วยนะคะ
ค่ะ อืม อืมค่ะ
ในส่วนของสมาชิกสภาเทศบาลค่ะก็ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนนะคะที่เลือกผู้หญิงเราค่ะมาเป็นสมาชิกสภาเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีปีนี้เราได้สามคน
อืม อืม
นะคะปีที่ผ่านมาเรามีสองคนก็แสดงให้เห็นว่าผู้หญิงยังเป็นส่วนสำคัญแล้วก็เทศบาลก็ให้การสนับสนุนรวมถึงพี่น้องประชาชนที่ให้ความไว้วางใจไม่ได้มีแต่ยังพูดต่อได้ใช่ไหมคะ <laughs> ไม่ได้มีแต่ในส่วนของการบริหารท้องถิ่นที่อยู่ในเทศบาลคณะกรรมการชุมชนนะคะก็เป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนพัฒนาท้องถิ่นชุมชนเรามีเจ็ดสิบชุมชนนะคะ
ค่ะ อาได้ค่ะ ได้ ได้เลย ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ก็มีคณะกรรมการชุมชนอยู่เก้าคนด้วยกันนะคะที่บริหารชุมชนหนึ่งในเก้าคนนั้นก็เป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิง
ใช่มีผู้หญิงอยู่ทุกกลุ่มเลยทุกชุมชนได้ทุกชุมชนด้วยแต่อยากจะบอกว่าที่เป็นประธานชุมชนเองที่เป็นผู้หญิง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีถึงสิบเก้าคนนะคะก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาที่เราเป็นผู้หญิง
อืม อืม
นะคะผู้หญิงได้รับได้เขาเรียกอะไรได้รับโอกาสในการเข้ามา
อา เรียกว่าก็มีความทัดเทียมกับผู้ชายแหละ สามารถที่จะทำงานเป็นผู้นำผู้บริหารได้เหมือนกันเลยนะคะ
ใช่ใช่
คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราพูดถึงในเรื่องของการส่งเสริมสตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ท่านผอ ถ้าจะเห็นภาพได้ชัดเจนที่สุด เราก็น่าจะนึกถึงกลุ่มแกนนำสตรีชุมชนค่ะ ตอนนี้ทางเทศบาลของเราได้ดูแลอยู่กี่กลุ่มคะ แล้วก็ในทุกๆกลุ่มเนี่ยเขาจะมีการทำกิจกรรมอะไรกันบ้างคะ
ค่ะในเรื่องของการพัฒนาบทบาทสตรีนะคะที่เห็นภาพชัดอย่างที่
ค่ะ อืม
คุณน้องบอกนะคะก็เราให้ความสำคัญในเรื่องของการรวมกลุ่ม
ค่ะ อืม
รวมกลุ่มผู้ที่มีความชื่นชอบที่จะทำกิจกรรมด้วยกันสตรีก็เป็นหนึ่งในเรื่องของความเข้มแข็ง
ค่ะ
ที่ที่ที่มันเป็นภาพชัด
อืม
นะคะและปัจจุบันนี้เรามีกลุ่มแกนนำสตรีอยู่ถึงสี่สิบแปดกลุ่มด้วยกันค่ะ
โอ้
จากแต่เดิมอาจจะ
ค่ะ
ไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรือบางพื้นที่บางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอาจจะมีแค่สักกลุ่มสองกลุ่มแต่ของเราเข้ม
โอ้ของเรานี่สี่สิบแปด
สี่สิบแปดกลุ่มแล้วก็อยู่ในเกือบทุกชุมชนค่ะชุมชนเรามีเจ็ดสิบนะคะเขาก็เข้ามาร่วมพัฒนาท้องถิ่นในส่วนของที่เกี่ยวข้องกับสตรี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รวมถึงการมีส่วนร่วมกับชุมชนในการพัฒนาชุมชนนะคะโดยโดยเทศบาลนะให้การส่งเสริมและสนับสนุนจนเป็นภาพปรากฏตลอดทั้งปีงบประมาณทีเดียวนะคะอย่างในส่วนของ
อืม ค่ะ
กองสวัสดิการสังคมเรามีโครงการใหญ่ๆ สามโครงการหลัก
ค่ะ
เป็นโครงการที่มุ่งจะส่งเสริมให้ ให้กลุ่มแกนนำสตรีมีความรู้ เพื่อที่จะฝึกฝนตนเองพัฒนาทักษะเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานกับกลุ่มแกนนำสตรีที่
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืม แล้วอย่างเงี้ยค่ะ กิจกรรมที่กลุ่มสตรีเขาได้มีการรวมกลุ่มกันเนี่ย เป็นกิจกรรมที่เขาสนใจด้วยตนเอง หรือว่าเป็น เป็นกิจกรรมที่ทางเรามอบให้
ส่วนใหญ่จะเป็นกิจกรรม คือเราอะตั้งโครงการหลักเอาไว้มาจากการร่วมคิดร่วมวางแผนร่วมแบบเราต้องได้รับความ
ค่ะ อืม
เขาเรียกอะไรอะ เขาต้องเสนอความต้องการมาว่าเขาอยากทำอะไร
อา
เขาอยากมีความรู้ในเรื่องอะไร ตอนนี้เขายังขาดอะไร หรือว่า
อืม
หรือว่าต้องการที่จะให้ท่านคณะผู้บริหารพัฒนาท้องถิ่นไปในรูปแบบใดอะนะคะ
ค่ะ อืม
มันเป็นการเปิดโอกาสให้ ให้ ให้สตรีได้เข้ามามีส่วนร่วมในการวางแผนพัฒนา
เหมือนแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกัน
ใช่ใช่ ซึ่งถ้าแต่ก่อนมันก็จะมีแต่ผู้ชาย
ค่ะ
เพราะว่าผู้ชายก็เป็นผู้นำ
อืม
ตอนนี้ก็ผู้หญิงเราก็ได้เข้ามา มีโอกาสได้เข้ามา แล้วก็ใช้โอกาสนั้นนะเข้ามา แล้วก็ร่วม ร่วมไปกับ
อืม ขับเคลื่อนไปด้วยกันอืมนะคะ
เทศบาลด้วยใช่ใช่
อะ อันนี้ก็คือในเรื่องของการดูแลนะคะ กลุ่มสตรีที่ทางเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีเนี่ย ก็ได้ดูแลอยู่กิจกรรมต่างๆ ก็มาจากความคิดเห็นของพี่ๆน้องๆในกลุ่มของเรานี่แหละนะคะ แต่เราทราบว่าทางกองสวัสดิการสังคมเนี่ย นอกจากที่จะดูแลในเรื่องของสตรีแล้วนะคะ ยังดูแลในเรื่องอื่นๆอีก เช่นว่าผู้สูงอายุ ผู้ด้อยโอกาสต่างๆ เป็นยังไงบ้างคะ รายละเอียดตรงนี้ค่ะ
ใช่ นอกเหนือจากในเรื่องของสตรีแล้ว เราก็ยังดูแลในกลุ่มต่างๆนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าในเขตพื้นที่ของเราอย่างที่บอกมี เจ็ดสิบ ชุมชนนะคะ ไม่ได้มีแต่สตรีหรือว่าไม่ได้มีแต่ผู้ชายนะคะ
อืม
ก็ยังมีกลุ่มเด็กและเยาวชนนะคะ
ค่ะ
มีกลุ่มผู้สูงอายุ
อืม
มีผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส ผู้ยากไร้ต่างๆ
อืม
เหล่านี้เป็นกลุ่มเป้าหมายหนึ่งนะคะ ที่กองสวัสดิการสังคมของเรานะคะ
ค่ะ
ไม่ได้ทอดทิ้ง แล้วก็เพิ่มในเรื่องราวต่างๆ เพื่อที่จะพัฒนาแล้วก็เสริมทักษะให้กับเขาได้ใช้ชีวิตอยู่อย่างมีคุณค่า
อืม
และก็อยู่ในสังคมร่วมกับเราด้วย
ค่ะ
ถ้าจะเริ่มไปที่กลุ่มเด็กและเยาวชนนะคะ
อาค่ะ
คือกลุ่มเด็กและเยาวชนมันก็จะมีกลุ่มที่เป็นความเข้มแข็งแข็งแรงกับกลุ่มที่ค่อนข้างที่จะเปราะบางนิดนึง
เปราะบาง
เราพูดถึงกลุ่มเด็กที่แข็งแรงก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็จะเรามีการจัดตั้งกลุ่มสภาเด็กและเยาวชน
อืม
ซึ่งทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ค่อนข้างที่จะมีแล้วค่ะ เช่นเดียวกันเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีเรามี
อืม
และเราก็มีเขาเรียกอะไรมีการสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ ให้เกิดขึ้นกับสภาเด็กและเยาวชน เพื่อที่จะพัฒนาน้องๆให้ได้เป็น
ค่ะ อืม
เยาวชนพลเมืองที่ ที่เข้มแข็งในอนาคต
ค่ะ
แต่ว่ากลุ่มสภาเด็กและเยาวชนเนี่ยเราได้รับความร่วมมือจากเด็กและเยาวชนในเขตพื้นที่
อืม
ที่เขามีอายุตั้งแต่เจ็ดขวบ
ค่ะ
จนถึง ยี่สิบห้า เพราะว่าสภาเด็กและเยาวชนมันจะมีคำจำกัดความอยู่สองคำก็คือเด็กกับเยาวชน
อืม
ค่ะเด็กก็เจ็ดถึงสิบสี่
ค่ะ
เยาวชนก็ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ฉะนั้นแล้วกลุ่มสภาเด็กและเยาวชนก็มาตั้งแต่เจ็ดขวบจนถึง
อืม
ยี่สิบห้า นะคะก็เข้ามาร่วมเป็นเป็นสภาเด็กและเยาวชนโดยมีคณะบริหารสภาเด็กคือน้องมีน้องประธานสภาเด็กเป็นผู้หญิงเหมือนกันใช่ใช่พอเขาสนใจเข้ามารวมกลุ่มแล้วนะคะเขาก็คัดเลือกคณะบริหารกลุ่มของเขา
ค่ะ ก็มีการคัดเลือกเหมือนกันใช่ไหมคะ อืม ค่ะ อืม
ซึ่งน้องผู้หญิงค่ะได้รับความไว้วางได้รับความไว้วางใจให้เป็นประธานสภาเด็กมาจากโรงเรียนสุราษฎร์ธานี
อา อาอันนี้คือในกลุ่มของเด็กที่แบบปกติ
นะคะ ใช่ใช่
อาแล้วคราวนี้ในกลุ่มเปราะบางของน้อง ๆ ล่ะคะ เราดูแล
ใช่เรามีการสนับสนุนในเรื่องของเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด
อ๋อ
ค่ะถ้าเด็กแรกเกิดนะคะจะได้รับเงินอุดหนุนเดือนละหกร้อยบาทจนครบหกปี
อืม ค่ะ
ฉะนั้นแล้วถ้าคนที่สนใจในเรื่องของเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดอยากที่จะนำเรียนในเรื่องของคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ยื่นคำร้องนะคะ
อือ ๆๆค่ะ อา
ซึ่งอยากที่จะให้มาลงทะเบียนที่เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีนะคะเพื่อรับรับเงินอุดหนุนนะคะเดือนละหกร้อยบาทนะคะก็จะต้องเป็นเด็กที่อาศัยอยู่ในเขตเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีนะคะคนที่มายื่นก็คือผู้ปกครองนะคะซึ่งเลี้ยงดูน้องเขานะคะร่วมกันเลี้ยงอยู่ขอประทานโทษค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
<laughs> ผู้ปกครองซึ่งเลี้ยงดูและอาศัยอยู่ร่วมกันกับเด็กแรกเกิดอะค่ะ
อา อืม ค่ะ
ก็อาศัยอยู่ในเขตเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีและก็ครัวเรือนนั้นนะคะต้องมีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาท
อืม
ต่อคนต่อปีนะคะ
ค่ะ
ก็นำคุณสมบัตินี้ค่ะมาลงทะเบียนเพื่อยื่นคำร้องขอลงทะเบียนเพื่อรับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดแต่ขอนำเรียนว่าเทศบาลไม่ได้เป็นคนจ่ายนะคะพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นผู้จ่ายนะคะหากจะต้องติดตามว่าได้เงินหรือยัง
ค่ะ อืม อื ม
ก็ก็จะนำเรียนว่าต้องติดต่อที่พมจ.นะคะแต่เรา
แต่เราก็ทำหน้าที่เพียงแค่มาลงทะเบียนแจ้งความจำนง
ค่ะรับลงทะเบียนใช่ใช่เพื่ออำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนค่ะ
อืม ค่ะ อันนี้คือในส่วนของเด็กที่ด้อยโอกาสนะคะ เดี๋ยวมีเวลานิดเดียว ขอเพิ่มผู้สูงอายุอีกนิดหนึ่งค่ะ
ผู้สูงอายุเช่นเดียวกันนะคะกับเด็กนะคะเราก็สนับสนุนทั้งคนที่เปราะบางกับกับผู้ที่เข้มแข็งแข็งแรงนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
คล้ายๆกับกลุ่มสตรีเลยค่ะที่นี่นะคะเมืองสุราษฎร์ธานีนะคะเราเรียกว่านครสุราษฎร์ธานีดีกว่านะคะเป็นเป็นเป็นจังหวัดเป็นเขตพื้นที่เทศบาลที่ประชาชนมีความเข้มแข็ง
อืม
ชอบที่จะรวมกลุ่มเพื่อที่จะทำกิจกรรมเพื่อที่จะพัฒนาท้องถิ่นร่วมกับเทศบาล
ค่ะ อืม
เรามีกลุ่มชมรมผู้สูงอายุอยู่ถึง ยี่สิบห้า ชมรมด้วยกัน
ของเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี
ของเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ยี่สิบห้า ชมรมนี้รวมกลุ่มกันแล้วนะคะ มีสมาชิกประมาณ สี่พัน กว่าคนได้
อืม
ค่ะ เพราะว่าเป็นความเข้มแข็งด้วยนะ เทศบาลไม่ได้ไปบังคับว่าคุณจะต้องรวมกลุ่มขึ้นมานะคะ คุณรวมกลุ่มกันด้วยความสมัครใจนะคะ เพราะว่าเขาเป็นกลุ่มคนที่ ที่ ที่อยากที่จะดูแลตัวเองนะคะ เทศบาลเราอะนะคะ พอได้
ค่ะ
กลุ่มชมรมผู้สูงอายุที่มีความเข้มแข็งแข็งแรงด้วยตัวของตัวเองแล้วเรามองเห็นภาพอย่างนั้นเราก็มีการสนับสนุนส่งเสริมนะคะ
อืม อืม
เรามีงบประมาณให้ด้วยนะคะ เขาก็จัดกิจกรรมในทุกเดือนนะคะ
ค่ะ
นี่จัดเองนะคะ จัดแบบว่าเทศบาลไม่ได้เข้าไปร่วมจัดกับเขานะคะ
อืม
เทศบาลให้เงินอุดหนุนเข้าไป เขาก็ไปจัดกิจกรรมดูแลสุขภาพ
อา
ของกลุ่มสมาชิกผู้สูงอายุของเขานะคะ
ค่ะ
แต่นอกเหนือจากหนึ่งวันที่เขาอยู่กับชมรม
อืม
เรามีการส่งเสริมเรียนรู้ตลอดชีวิต เรามีศูนย์ผู้สูงอายุด้วย
อืม อ่าก็คือดูแลไปตลอดนะคะ
ใช
อ่ะ อันนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆนะคะที่ทาง
่
อ่า กองสวัสดิการสังคมของเราดูแลกันอยู่ แต่คุณผู้ชมคะ จุดประสงค์หลักๆวันนี้คือเราจะมาแลกกันถึงโครงการสตรีต้นแบบในชุมชนผู้ทำหน้าที่มารดาที่สมบูรณ์แบบประจำปีนี้นะคะ ใครที่ว่ารู้จักว่าเอ๊ะพี่คนนี้น่าจะได้รับการเสนอชื่อนะ เดี๋ยวเรามาแลกกันว่าขั้นตอนในการเสนอชื่อ ขั้นตอนในการสรรหาจะเป็นผันพรือมังนะคะ เดี๋ยวมาติดตามกันได้ในช่วงหน้า ช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักเดียวค่ะ
คุณคะ
อือฮึ
พอดีฉันแอบมองคุณมาสักพักแล้วนะคะ ช่วยรับไว้หน่อยนะคะ
ขอบคุณครับ
เปิดอ่านเลยก็ได้ค่ะ
คือจริงๆผมไม่ได้ป่วยหรอกครับ
นิสัยอะค่ะ
สังคมจะดีถ้าทุกคนมีจิตสำนึก ด้วยรักและผูกพันจากสถาบันพระปกเกล้า
พ่อไปโรงเรียนกัน
แป๊บนึงนะจ๊ะลูก เดี๋ยวพ่อเผาขยะแป๊บนึงนะ
อย่าเผานะพ่อ
ฮะ
พ่อรู้ไหมการเผาขยะเป็นสาเหตุอันดับที่สองที่ทำให้เกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เลยนะ
จะมีผลอะไร โลกแล้วก็ออกจะตั้งกว้าง เผาแค่เนี้ยคงไม่มีผลอะไรกับโลกหรอก
เนี่ย โลก เนี่ย ขยะบ้านเรา แค่เราบ้านเดียวไม่ทำให้โลกนี้ขุ่นหรอกค่ะ แต่ถ้าทุกบ้านก็เผาขยะกองเดียวเหมือนกับพวกเรา
อ๋อ พ่อไม่เผาแล้วเราแยกกำจัดให้ถูกวิธีดีกว่าเนาะ ไปลูกเราไปโรงเรียนกัน
ข้างนอกอ่ะควันรถทั้งนั้นเลยนะ สาเหตุอันดับหนึ่งเลยนะพ่อ
อ๋อโอเคจ้า
กลับมาอย่าลืมเอารถยนต์ไปเช็คควันดำด้วยนะพ่อ
โอเคจ้าแม่เดี๋ยวพ่อเอารถไปเช็คควันดำให้นะจ๊ะ
จ้า
ลดเผา ลดฝุ่น ช่วยคุณ ช่วยโลก มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า กันนะคะ
กลับมาติดตามรายการล่องใต้วันนี้กันต่อค่ะ ช่วงที่แล้วและเห็นภาพกันมั่งแล้วเนาะว่าทางกองสวัสดิการสังคมเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีเขามีภารกิจมีบทบาทพันธุ์พืชกันมั่ง แต่ว่าโครงการลักๆวันนี้ค่ะที่เราจะนำมาเสนอคุณผู้ชมนะ เมื่อที่บอกค่ะว่านั่นก็คือโครงการสตรีต้นแบบในชุมชน ผู้ทำหน้าที่มารดาที่สมบูรณ์แบบประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองค่ะผอ.ค่ะต้องถามเลยว่าโครงการนี้ค่ะที่เราได้ตั้งขึ้นมาโครงการสตรีต้นแบบในชุมชนผู้ทำหน้าที่มารดาที่สมบูรณ์แบบเนี่ยวัตถุประสงค์หลักๆในการจัดตั้งโครงการนี้คืออะไรคะ
ค่ะ ขออนุญาตพูดถึงเรื่องของโครงการนี้นะคะ
ค่ะ
มันเป็นโครงการที่เทศบาลเรากำหนดจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะคะ เพื่อที่จะส่งเสริมสนับสนุนแล้วก็ให้ความสำคัญกับสตรีนะคะ
ค่ะ
เรากำหนดจัดขึ้นเป็นประจำในทุกปีในช่วงของเดือนสิงหาคมนะคะ เนื่องในโอกาสวัน
อืมวันแม่แห่งชาติใช่ไหมเออมันเกี่ยวเกี่ยวโยงกับวันแม่ด้วยไหม
สตรีไทย ในวันแม่ด้วย
เออ
<laughs> แต่ก็จะขอบอกว่าวันสตรีไทยอ่ะตรงกับวันที่หนึ่งสิงหาคมนะคะ
ค่ะ
ซึ่งโดยมีจุดเริ่มต้นจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้หนึ่งสิงหาคมค่ะ
ค่ะ
เป็นวันสตรีไทยนะคะเพื่อเทิดพระเกียรติในวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระองค์ท่านนะคะ
อืม
แล้วก็เพื่อให้ผู้หญิงไทยได้ตระหนักถึงความสำคัญของบทบาทสตรีไทยนะคะ อย่างที่น้องน่าจะบอกไว้เมื่อตอนต้นนะคะ สตรีไทยนะคะ ก็จะต้องทำหน้าที่ของแม่
อืม
แม่ที่สมบูรณ์แบบ ทำหน้าที่ของแม่บ้านที่สมบูรณ์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทำหน้าที่ของความเป็นสตรีไทยนะคะ คือรักษาเอกลักษณ์ของความเป็นสตรีไทย และก็ที่สำคัญนะคะ ในยุคสมัยนี้แล้วเราจะต้องฝึกฝนตนเองนะคะ ให้มีความรู้อยู่สม่ำเสมอนะคะ
ค่ะ
เพื่อที่จะได้ออกไปช่วยเหลือบ้านเมืองด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
ก็เป็น เป็น เป็นแนวคิดนะคะ ที่เรา กำหนดจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะคะโดย
อืม
ด้วยความสำคัญอยู่ที่คำว่าสตรีต้นแบบ สตรีต้นแบบนะมันเป็นกลยุทธ์สำคัญเลยนะคะ
ค่ะ
ในการที่จะพัฒนาและก็ยกระดับบทบาทของผู้หญิงในสังคมนะคะ
อืม
เพราะว่าเป้าหมายเลยก็คือต้องการสร้างแรงบันดาลใจ เพราะว่าพอว่าเป็นสตรีต้นแบบมันเหมือนกับว่าเป็นรูปธรรม
อืม
ที่เป็นความสำเร็จที่จับต้องได้
ค่ะ ถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นคือเป็น idol อะไรประมาณนั้นอืม
ใช่ๆ เอ่อ
ค่ะ ประมาณนั้น คือจะได้เห็นว่า อ๋อ พี่คนนี้เขาทำได้เนาะ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเราได้
ใช่ๆ
อืมค่ะ
ผู้หญิงไม่ได้ทำแต่งานบ้านอาใช่
ถูกต้องค่ะนี่ถ้าเราบ่นคือเราเหนื่อยมากเลยใช่ไหมคะ ผอ. ในแต่ละวัน <chuckles> เออ
<chuckles> เราไม่บ่น แต่เราทำได้
เราทำได้
เขาว่าเราทำไม่ได้ เราทำได้ค่ะใช่
อืม ค่ะ อะ คราวนี้ล่ะค่ะ ต้องมาถามถึงแล้วล่ะว่า หลักเกณฑ์ในการที่จะรับสมัคร หรือว่าเกิดอ้อมอยากจะเสนอชื่อใครไปสักคนหนึ่งเนี่ยค่ะ หลักเกณฑ์คืออะไร แล้วก็เอกสารหลักฐานเป็นยังไงบ้างคะท่านผอ.
แต่อยากที่จะบอกกล่าวว่าโครงการนี้ความสำคัญมันอยู่ที่เราส่งเสริมให้เกิดการมีส่วนร่วมในการไปค้นหา
ค่ะ อืม
คือ คือเราไม่ได้ให้คุณแสดงตัวตน คุณแสดงตัวตนมาตลอดระยะเวลาของการใช้ชีวิตอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่เราอะมีกลุ่มแกนนำสตรีถึง สี่สิบแปด กลุ่ม มีชุมชนถึง เจ็ดสิบ ชุมชน เราให้กลุ่มเหล่านี้นะคะไปค้นหาและเสนอชื่อของสตรีต้นแบบในชุมชนของเขา
อา เสนอชื่อตัวเองได้ไหมคะ?
เสนอชื่อตัวเองก็ได้ถ้ามีความภาคภูมิใจ
อา
ความมั่นใจว่าฉันนี่แหละดีครบถ้วน
ก็ ถ้ามั่นใจคือ
เรามีหลักเกณฑ์ เรามีหลักเกณฑ์
อืมค่ะ
หลักเกณฑ์และคุณสมบัติของสตรีต้นแบบนะคะ จริงๆแล้วโดยสรุปก็คือเป็นคุณสมบัติเบื้องต้นในเรื่องของความประพฤติก็ดี เรื่องของผลงานที่มีลักษณะโดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นผลงานด้านการพัฒนาครอบครัว
ค่ะ
พัฒนาชุมชนด้านอาชีพ รวมไปถึงด้านอื่นๆ
อืม
ศิลปวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น
ค่ะ
อะไรก็ตามที่เป็นที่ยอมรับ
ที่โดดเด่นของเราด้วยอืม
ของคนในชุมชน มันต้องแบบได้รับ คือ คือถ้าคุณว่าดีแต่ไม่เป็นที่ยอมรับ
ค่ะ อ๋อ
มันก็เหมือนกับว่าจะผิดหลักเกณฑ์
เหมือนที่ผอ. บอกว่า ถ้ามั่นใจว่าเราดีก็เสนอมา แต่นั่นแหละ ยอมรับ ต้องเป็นที่ยอมรับของชุมชนด้วย
ใช่ ใช่เป็นที่
และอีกนิดหนึ่งอะค่ะ พอเป็นผู้ทำหน้าที่มารดาได้สมบูรณ์แบบ คือก็ต้องเป็นผู้ที่มีบุตรด้วยถูกต้องไหม?
ถูกต้องค่ะ
อ๋อ สาวโสดไม่ได้เนาะ
ใช่ อย่างที่หลักเกณฑ์ก็คือมีอายุเขากำหนดหลักเกณฑ์ไว้ด้วยนะคะเพราะว่าจะได้ไม่เป็นเด็กและเยาวชนจนเกินไปนะคะ
อืม ค่ะ อา
ก็ เป็นสตรีไทยที่มีอายุตั้งแต่ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ มีความประพฤติที่ดี
ค่ะ
มีความขยันหมั่นเพียรซื่อสัตย์สุจริต
อืม
ประสบความสำเร็จในอาชีพนะคะ
ค่ะ
และก็เป็นสตรีที่ทำหน้าที่ของแม่สมบูรณ์แบบ บ้านมีความน่าอยู่ ครอบครัวมีความรักความอบอุ่นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกได้นะคะ รวมถึงสถานภาพครอบครัวที่เป็นแบบอย่างที่ดีตามวิถีดีงามของสังคมไทยนะคะ
อา ค่ะ
และก็ที่สำคัญก็ในเรื่องของ การมีจิตอาสาช่วยเหลือสังคมจนเป็นที่ยอมรับของคนในชุมชนนะคะ
อืม
แล้วก็นั่นนะคะส่วนใหญ่และที่สำคัญค่ะเป็นสตรีที่ไม่เคยได้รับรางวัลสตรีต้นแบบกับเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีมาไม่น้อยกว่าสิบปี
อ๋อ แสดงว่าถ้าเกิด
ด้วยความที่เรามี เจ็ดหมื่น ไง
เออ
มันมันต้องมีคนดีเราสตรีเราเก่งสตรีเรามีมากกว่าหนึ่งคนคนนั้นแน่นอนนะคะก็เลยต้องกำกับไว้ใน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 คุณสมบัติและหลักเกณฑ์นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อา อันนั้นคือคุณสมบัตินะคะ ก็ไป ไปยื่นหลักฐานใด ๆ ที่เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีได้เลยเหรอคะ?
ยื่นหลักฐานไม่ต้องอะนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะความสำคัญของโครงการคือกลุ่มแกนนำสตรีไปค้นหาไปค้นหา
ค่ะ ค่ะ อ๋อ เรามีแกนนำเยอะเหมือนที่ผอ.
มันเรามีแกนนำเรามีชุมชนค่ะเขาก็จะไปค้นหาแล้วก็เสนอชื่อสตรีในชุมชนของเขามายังเทศบาลเทศบาลก็จะมีคณะกรรมการพิจารณาแต่ในส่วนของคณะกรรมการที่พิจารณาเราจะพิจารณาในในส่วนของเอกสาร
บอก อืม ค่ะ ค่ะ
เอกสารที่คุณส่งมาก็จะเป็นประวัติส่วนตัวกับเอกสารผลงานหรือว่าหลักฐานการทำกิจกรรมต่างๆหรือว่าคำรับรองของผู้นำอะค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะมีน้องนักพัฒนาชุมชนค่ะลงพื้นที่ไปสัมภาษณ์ไปสังเกตืพฤติกรรมนะคะเพื่อที่จะพิจารณาให้ได้สตรีต้นแบบตามโครงการที่เราวางไว้นะคะ
อ ม ค่ะ อื ม ค่ะ แล้วอย่างเงี้ยค่ะ พอผ่านการคัดเลือกอะไรปุ๊บ คนที่ได้รับตำแหน่ง เออ เขาจะได้รับรางวัลอะไรบ้าง แล้วมันเหมือนนางงามไหมคะ ผอ. ที่แบบต้องมี
ครองตำแหน่ง
ภารกิจ เออ ภารกิจแบบว่าภารกิจหลังรับตำแหน่ง
<laughs>
อะไรอย่างงี้ค่ะ
มีมีแน่นอนนะคะ
เออเป็นยังไงบ้างคะ?
ก็อย่างที่บอกว่าคนที่ได้รับตำแหน่งอ่ะ
ค่ะ
เป็นคนที่มีความภาคภูมิใจในตัวเองได้รับกำลังใจและฉันได้รับการคัดเลือก
อืม ค่ะ
ครอบครัวก็มีความภาคภูมิใจเช่นเดียวกันแต่การยกย่องเชิดชูเกียรติที่ทางเทศบาลกำหนดจัดขึ้นเรามีการมอบโล่ประกาศเกียรติคุณค่ะจากท่านนายกเทศมนตรีนะคะซึ่งเป็นหลักฐานรับรองความดีความชอบอย่างเป็นทางการเรากำหนดจัดโครงการนี้ในวันที่
ค่ะ อืม
สิบสี่ สิงหาคมค่ะที่โรงแรมวังใต้และเราก็มีการเผยแพร่เกียรติคุณด้วยนะคะเพราะว่าในช่วงของการที่น้องๆนักพัฒนาชุมชนลงพื้นที่ไปสัมภาษณ์และสังเกตพฤติกรรมเราจะมีการบันทึกภาพบันทึกวิดีโอรวบรวมข้อมูลต่างๆมาทำมาประมวลเป็นวิดีทัศน์นะคะเพื่อที่จะเผยแพร่เป็นต้นแบบเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสาธารณชนได้ทราบค่ะและก็เมื่อคุณได้รับรางวัลเราก็จะมีการเผยแพร่ออกไป
อืม อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะตามช่องทางประชาสัมพันธ์ต่างๆของเทศบาลและอาจจะฝากมาถึงสื่อมวลชนนะคะ
อา โอ้โฮยินดีมาก ๆ เลยนะคะ
ค่ะ
อย่างที่ท่าน ผอ. บอกว่าวันที่ สิบสี่ สิงหาคมเนี่ย เราจะมีการมอบโล่เกียรติคุณเป็นงานใหญ่เลย ซึ่งนอกเหนือจากการมอบโล่ให้กับคุณแม่ที่ได้รับรางวัลแล้วเนี่ยค่ะ มีกิจกรรมอะไรในงานให้ร่วมบ้างคะ?
ในงานนะคะก็จะมีในเรื่องของทางคณะผู้บริหารก็จะมามอบนโยบายในเรื่องของการพัฒนาเมืองพัฒนาท้องถิ่นรวมถึงการพัฒนาสตรีในรูปแบบของท่าน
ค่ะ อืม
เพื่อที่จะพัฒนาท้องถิ่นร่วมกับเทศบาลของเราอะนะคะ
ค่ะ
และเราก็ยังมีวิทยากรค่ะ วิทยากรจะมาเสริมพลังให้กับ
อืม
กลุ่มสตรี กลุ่มแกนนำสตรี เพราะว่าในงานเบื้องต้นนอกเหนือจากแขกผู้มีเกียรติกับสตรีที่มารับรางวัลแล้ว กลุ่มหลักๆที่อยู่ในงานก็คือกลุ่มแกนนำสตรีนะคะ จำเป็นที่จะต้องมาเพิ่มเติมเสริมความรู้หรือว่า
อืม
ปลุกพลังให้สตรีได้มีความเข้มแข็ง แล้วก็นำกลับไปพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืนต่อไป มีการแสดงศักยภาพของสตรีในชุมชนด้วย
ค่ะ
ด้วยทางที่ด้วยท่วงท่าและ
ค่ะ
การแต่งกายที่สวยงาม
อืม
เป็นความเขาเรียกอะไร เป็นเอกลักษณ์ของกลุ่มแกนนำสตรีนะคะ ซึ่งจะมีอยู่ในทุกกิจกรรมทุกเทศกาลนะคะจะเห็นได้ว่าพลังสตรีกว่าร้อยกว่าชีวิตที่แต่งตัวสวยงาม
ค่ะ อืม
แล้วก็ท่วงท่าอ่อนช้อยมาลำอยู่ในขบวนของแต่ละเทศกาล
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของประเพณีชักพระทอดผ้าป่าสงกรานต์ลอยกระทงอะนะคะ
ค่ะ
สตรีมาแสดงออกและทำให้กิจกรรมนั้นสวยงาม แล้วก็มีเอกลักษณ์
มีสีสันด้วยเนาะ
ใช่ใช่
อืม
ค่ะ
นอกจากเก่งแล้วก็ต้องสวยด้วยนะคะ สตรีของเราเออ
ใช่
ขาดไม่ได้เลยอันนี้ อันนั้นคือกิจกรรมภายในงาน
ค่ะ
ยังมีอีกไหมคะ หรือว่ามีเท่านั้น
ก็จะประมาณนี้เพราะว่า
ประมาณนั้น
เพราะว่ามีวิดีทัศน์ให้
อา
ให้เป็นการถ่ายทอดความรู้ต้นแบบสตรีดีอย่างไรให้กับคนในชุมชน
ค่ะ อื
หรือว่าเยาวชนได้นำไปปฏิบัติด้วยอะค่ะ
ม ค่ะวันที่ สิบสี่สิงหาคมที่ไหนนะคะท่านผอ
วันที่ สิบสี่ ที่โรงแรมวังใต้ค่ะ
โรงแรมวังใต้ค่ะ
ใช่
อ่ะ คราวนี้ค่ะ ถามผอนิดนึงค่ะว่าหลังจากนี้ไปนะคะ ทิศทางในการที่จะขับเคลื่อนกิจการสตรีของทางเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีในด้านต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ เราวางแผนยังไงบ้างคะท่านผอ
สำหรับทิศทางการพัฒนาสตรีนะคะ เราอยากที่จะเสริมสร้างสตรีให้มีพลังมากยิ่งขึ้น
อืม
ตอนนี้เรามีพลังแล้ว
ค่ะ
เรามีโอกาสแล้ว เรามีช่องทางแล้ว แต่มันอาจจะยังไม่เต็มสูบ ไม่เต็มที่เท่าที่ควร
อืม
อย่างน้อยๆ จากที่มี สี่สิบแปด กลุ่ม เราก็จะเพิ่มให้ครบทั้ง
ค่ะ
เจ็ดสิบ ชุมชนนะคะ ที่มีกลุ่มแกนนำสตรีอยู่ เพื่อที่เราจะได้พัฒนาไปพร้อมๆกับทุกๆคน จะได้เห็นว่าพลังความรู้ความสามารถของสตรีมันไม่หยุดนิ่งนะคะ แล้วก็ที่สำคัญในส่วนของเทศบาลก็พร้อมที่จะส่งเสริมและสนับสนุนทุกกลุ่มอยู่แล้ว
อืม
โดยเฉพาะกลุ่มแกนนำสตรีที่ทำประโยชน์ต่อบ้านเมืองมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ
อืม นะคะ เห็นภาพกันแล้วใช่ไหมคุณผู้ชมว่าสตรีผู้หญิงอย่างเราเนี่ยมีความแข็งแกร่งแล้วก็อ่อนโยนไปในขณะเดียวกันนะคะ สุดท้ายค่ะท่านผอค่ะเชิญชวนหน่อยค่ะในส่วนของการเสนอชื่อสตรีต้นแบบของเราในปีนี้นะคะยังพอมีเวลาเหลืออยู่เนาะสำหรับใครที่จะเสนอชื่อบุคคลที่เราเห็นว่าเนี่ยคนนี้น่าจะมีความเหมาะสมค่ะเชิญเลยค่ะ
ก็ ก็อยากที่จะ อยากที่จะให้ผู้หญิงเราทุกคนน่ะนะคะ
ค่ะ
อย่าหยุดนิ่งกับการ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบที่คุณปฏิบัติมาตั้งนานแล้วนะคะ ก็คือยังคงขอให้คุณทำความดีต่อไปนะคะ แล้วก็ขอให้รับรู้ว่ามีคนคอยให้กำลังใจและก็ส่งเสริมคุณอยู่เป็นกำลังใจให้กับสตรีทุกคนนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มแกนนำสตรีของเรานะคะ ก่อตั้งขึ้นมาก็เพื่อที่จะดูแลในส่วนที่เกี่ยวข้องกับสตรีอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นแล้วในเรื่องของโครงการดังกล่าวนี้กำหนดจัดขึ้นมาเพื่อที่จะยกย่องเชิดชูเกียรติสตรีต้นแบบในชุมชนนะคะ ก็ อยากที่จะเชิญทุกเชิญชวนทุกคนนะคะ ร่วมแสดงความยินดีกับสตรีต้นแบบทุกคนที่ได้รับการคัดเลือกหรือว่าได้รับการเสนอชื่อนะคะ ในโครงการสตรีต้นแบบในชุมชนผู้ทำหน้าที่มารดาที่สมบูรณ์แบบประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ซึ่งเรากำหนดจัดขึ้นในเดือนสิงหาคม ก็คือวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โรงแรมวังใต้นะคะ แล้วก็เชิญชวนนะคะ ท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าร่วมกลุ่มแกนนำสตรีนะคะ เชิญชวนให้ท่านทั้งหลายนะคะ ที่เป็นผู้หญิงอายุตั้งแต่ ยี่สิบห้าถึงหกสิบ ปีนะคะ มีจิตอาสามีความชื่นชอบ แล้วก็สนใจที่จะเพิ่มเติมเสริมทักษะ แล้วก็พร้อมที่จะเป็นฐานพลังในการขับเคลื่อนพัฒนาท้องถิ่นร่วมกับเทศบาลนครสุราษฎร์ธานียินดีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับการพัฒนาท้องถิ่นเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีค่ะ
ค่ะ เมื่อสักครู่นี้มีหนึ่งคำฟังแล้วมันทัดใจมากก็คือ ยังมีคนพร้อมที่จะให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนกลุ่มสตรีเหล่านี้อยู่นั่นเองนะคะ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากเลยค่ะ คุณสุภัทราสุภาพนะคะ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีที่มาร่วมพูดคุยกับเราขอบพระคุณผอค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาแล้วก็วันนี้เวลาของรายการก็แมทลงแล้วค่ะคุณผู้ชม ตอนหน้าอีมีอะไรมาฝากกันลาวติดตามกันให้ได้นะ วันนี้เราสองคนแล้วก็ทีมงาน NBT ภาคใต้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ